ที่ชายแดนศรีสะเกษเมื่อเสียงปืนดังขึ้น ไม่ใช่ข่าว แต่มันคือสัญญาณแห่งการล่มสลายของชีวิตปกติ ชาวบ้านนับร้อยต้องวิ่งหนีตาย ทิ้งบ้านช่อง ไร่นา และความฝันไว้เบื้องหลัง นี่คือเรื่องจริงที่ภาพยนตร์ไม่อาจเลียนแบบได้ คุณผู้ชมเคยคิดว่าถ้าวันหนึ่ง ชีวิตที่เราเคยคิดว่ามั่นคง ชีวิตที่สงบสุข ตื่นเช้ามาทำไร่ทำนา ตกเย็นกลับบ้านมาเจอหน้าลูกเมีย ถ้าทั้งหมดนี้มันพังทลายลงในพริบตาเดียว ด้วยเสียงแค่เสียงเดียวเท่านั้น คุณจะรู้สึกยังไง วันนี้เจาะประเด็นเดือดจะไม่ได้มาเล่าข่าว แต่จะมาเล่าเสียงครับ เสียงจากหัวใจของชาวบ้านตัวจริง เสียงของผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายที่สุดในชีวิต นาทีที่ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าบ้าน เพื่อรักษาไว้ซึ่งสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ นั่นก็คือชีวิตนั่นเอง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ชายแดน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษดินแดนที่หลายคนอาจจะนึกถึงภาพทุ่งนาสีเขียว ความสงบสุขของวิถีชีวิตแบบชนบท แต่สำหรับคุณสมศักดิ์และเพื่อนบ้านอีกหลายร้อยชีวิต ภาพจำของที่นี่มันได้เปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงปืนที่ดังขึ้นหลายนัดในวันนั้น มันไม่ใช่เสียงจากในหนังสงคราม แต่มันคือเสียงจริง เสียงที่กระชากเอาความปกติสุขออกไปจากชีวิตของพวกเขา มันคือสัญญาณเตือนแห่งความหายนะ คุณสมศักดิ์เล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนแรกที่ได้ยินเสียง หลายคนยังคิดว่าเป็นเสียงประทัด หรือเสียงอะไรสักอย่างที่ไม่อันตราย แต่แล้วเมื่อเสียงมันดังขึ้นทีๆและเริ่มมีเสียงระเบิดดังตามมา สัญชาตญาณของคนชายแดน มันบอกทันทีครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้ว ความโกลาหลบังเกิดในทันที มันไม่มีเวลาให้คิด ไม่มีเวลาให้วางแผน หรือแม้แต่จะเก็บเข้าของมีค่าใด ๆ ทั้งสิ้น เป้าหมายเดียวในตอนนั้นคือ ต้องรอด ต้องพาครอบครัวไปให้ไกลที่สุด ภาพที่เกิดขึ้นมันช่างน่าสลดใจนะครับ ชาวบ้านอุ้มลูกจูงหลาน วิ่งหนีตายกันแบบไม่คิดชีวิต บางคนใส่แค่เสื้อตัวกางเกงตัวเดียว ทิ้งไร่นาที่กำลังจะเก็บเกี่ยว ทิ้งวัวควายที่เป็นสมบัติทั้งชีวิต ทิ้งบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จ ทุกอย่างถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ภายใต้เสียงปืนที่ยังคงดังไล่หลังมาไม่หยุด การอพยพที่ไม่ทันได้ตั้งตัว มันคือการเดินทางที่ไร้จุดหมาย วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว โดยที่ไม่รู้เลยว่าความปลอดภัยที่พวกเขากำลังวิ่งไปหานั้น มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ชีวิตต้องเดินต่อไปภายใต้เงาของความกลัวและความหวาดระแวงอย่างถึงขีดสุด นี่แหละครับ คือนาทีที่ชีวิตของคนคนหนึ่งมันเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วพอเรื่องราวมันเริ่มสงบลง สิ่งที่ตามมาก็คือตัวเลขที่น่าตกใจ หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวผ่านๆนะครับว่า เหตุการณ์ปะทะในช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงสิงหาคมปี 2568 นั้น มีพลเรือนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตถึง 17 ราย และบาดเจ็บอีกกว่า 55 ราย ตัวเลขเหล่านี้มันอาจจะดูเป็นแค่สถิติสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์มันไม่ใช่เลยครับ เบื้องหลังตัวเลข 17 ราย มันคือเรื่องราวของพ่อที่ต้องเสียลูก คือลูกที่ต้องกำพร้า คือสามีที่ต้องสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รัก มันคือครอบครัวที่แตกสลาย คือเสียงร้องไห้ที่ไม่มีวันเงียบหายไปจากความทรงจำ เบื้องหลังตัวเลข 55 คนบาดเจ็บ มันคือความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ คือบาดแผลที่มองเห็น และบาดแผลที่มองไม่เห็น ซึ่งมันอาจจะฝังลึกไปตลอดชีวิต และเบื้องหลังความสูญเสียเหล่านี้ มันคือบ้านเรือนอีกนับร้อยหลังที่กลายเป็นแค่ซากปรักหักพัง มันคือชีวิตที่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ จากติดลบเลยก็ว่าได้ คุณสมศักดิ์เล่าให้เราฟังถึงภาพความทรงจำที่มันยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เขายังจำภาพลูกสาวตัวน้อยที่ร้องไห้ไม่หยุด ในมือของเด็กหญิงตัวเล็กๆกอดเสื้อผ้าไว้ได้แค่ชุดเดียว ชุดที่เธอใส่วิ่งหนีออกมาจากบ้าน สายตาของลูกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน มันเป็นภาพที่บาดลึกเข้าไปในหัวใจของคนเป็นพ่ออย่างเขา แน่นอนครับว่าหลังจากเหตุการณ์สงบลง รัฐบาลของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีการจัดสรรงบประมาณเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ เป็นเงินกว่า 288 ล้านบาท เงินจำนวนนี้มันมากมายมหาศาลนะครับ มันช่วยต่อลมหายใจ ช่วยสร้างบ้านหลังใหม่ ช่วยให้หลายครอบครัวได้กลับมาตั้งหลักอีกครั้ง แต่คำถามที่สำคัญก็คือ เงิน 288 ล้านบาท มันสามารถซื้อความทรงจำที่สวยงามกลับคืนมาได้ไหมครับ มันสามารถลบบาดแผลในใจของเด็กคนหนึ่ง ที่เห็นบ้านตัวเองถูกเผาไปต่อหน้าต่อตาได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ได้เลย เงินเยียวยามันช่วยบรรเทาความเดือดร้อนทางกายภาพได้แค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ แต่บาดแผลทางใจ ความทรงจำอันเลวร้าย และความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัย มันยังคงเกาะกินจิตใจของชาวบ้านที่นั่นอยู่เสมอ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงดัง ๆ ทุกครั้งที่เห็นควันไฟ หัวใจของพวกเขาก็ยังคงสั่นไหว เพราะกลัวว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเดิม และนี่คือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขสถิติ ที่สื่อกระแสหลักอาจจะไม่ได้เล่าให้เราฟังอย่างละเอียดเท่าไหร่นัก แล้วนาทีที่เป็นจุดพีคที่สุด จุดที่เปลี่ยนชีวิตของคุณสมศักดิ์ไปตลอดกาลมันคือตอนไหนกัน ผมนั่งฟังเขาเล่า แล้วผมบอกได้เลยว่ามันบีบหัวใจมากครับ คุณสมศักดิ์พูดด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นเครือ แม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแล้วก็ตาม เขาบอกว่า นาทีนั้นผมไม่คิดอะไรเลย นอกจากลูกเมีย นี่คือคำพูดของหัวหน้าครอบครัวครับ ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย สัญชาตญาณมันบอกให้ปกป้องคนที่เรารักที่สุด เราวิ่ง วิ่งโดยไม่รู้ทิศทางเลย ได้ยินแต่เสียงปืนไล่หลังมาตลอดเวลา แล้วผมก็ตัดสินใจหันกลับไปมองบ้าน แค่แวบเดียวเท่านั้น คุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณสมศักดิ์เห็นในวินาทีที่หันกลับไป มันคือเปลวเพลิงสีแดงฉานที่กำลังลุกท่วมบ้านของเขา บ้านที่เขาใช้น้ำพักน้ำแรงสร้างมาทั้งชีวิต ผมรู้ทันทีเลยว่าทุกอย่างที่เราสร้างมามันจบลงแล้ว เสียงร้องไห้ของลูกที่ดังอยู่ข้างหู เสียงระเบิดที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และภาพบ้านที่กำลังจะกลายเป็นเถ้าถ่าน สามสิ่งนี้มันประดังเข้ามาพร้อมกัน คุณสมศักดิ์บอกว่านั่นคือจุดพีคของความกลัวที่เขาจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต มันไม่ใช่แค่การวิ่งหนีออกจากบ้านนะครับ แต่มันคือการถูกบังคับให้ต้องบอกลาชีวิตเก่าที่เคยสงบสุขไปตลอดกาล การตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังในเสี้ยววินาที เพื่อแลกกับลมหายใจของครอบครัว มันคือการแลกเปลี่ยนที่เจ็บปวดที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะเคยเจอได้ในชีวิต แต่มันก็เป็นการตัดสินใจที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของคนเป็นพ่อ ที่ยอมสละได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เขารัก เรื่องราวของคุณสมศักดิ์และพี่น้องชาวบ้านอีกมากมายที่ชายแดน มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าโศกนาฏกรรมนะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนที่ไม่เคยเงียบหาย มันเป็นเครื่องเตือนใจพวกเราทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายและปลอดภัย ว่าสันติภาพที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่ของตาย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูในตำราเรียน แต่สันติภาพมันคือลมหายใจ มันคือชีวิต คือความฝัน คืออนาคตของผู้คนอีกมากมาย ที่อาศัยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนของประเทศไทย ชีวิตของพวกเขาต้องอยู่กับความเปราะบางนี้ทุกวัน พวกเขาคือรั้วของชาติในความหมายที่แท้จริง คำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันต่อก็คือ เราจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้บ้าง เราในฐานะคนไทยจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องของเราที่ชายแดน และที่สำคัญที่สุด เราจะทำยังไงให้เสียงปืนมันไม่กลายมาเป็นเสียงแห่งการหนีตายของคนไทยอีกต่อไป นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ